หยุดก่อนค่ะ ถ้าคุณเคยเจอรังผึ้งที่สวยแต่จืด หรือกลัวสารเคมีแฝง ต้องลองรังผึ้ง super luxury เกรดดีที่สุดในไทยค่ะ นี่คือรังผึ้งที่เราพิถีพิถันประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ใช้เทคนิค คอนโดซ้อนรังผึ้งมากถึง สาม ชั้น รวมผึ้งงานกว่า หนึ่งแสน ตัวต่อรัง ได้รังผึ้งสีทอง เนื้อสัมผัสที่นุ่ม รสหวานหอมเข้มข้นไม่เหมือนใคร และเลี้ยงในพื้นที่ออร์แกนิกอำเภองาวจังหวัดลำปาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดสารเคมีแน่นอน ฉันเองตอนแรกก็คิดว่าเหมือนทั่วไป แต่พอลองแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคามากค่ะ แถมเรื่องขนส่งไม่ต้องกังวลเลย เพราะแพ็คสามชั้นแน่นหนา ถึงมือสดใหม่ และปลอดภัยชั้นที่ สี่ ด้วย การมีประกันเปลี่ยนฟรีทุกกรณีด้วย โปรโมชั่นสุดคุ้ม จากที่ที่แล้วเคยขาย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายแทบขาดทุน จะบ้าตาย ของที่หรูหราหมาเห่าแต่ราคาถูกเกินไปมากอะจริง ๆ ยิ่งโปร สิบ แถม สาม นี้อย่างจุก ลูกค้าคุ้ม คนขายแทบกระอักเลือด ส่งฟรีอีกนะ กล่อง สี่ร้อย กรัม ซื้อ ห้า กล่องแถมฟรี หนึ่ง ซื้อ สิบ กล่องแถมฟรี สาม อันนี้โคตรคุ้มสุดๆ แทบจะขายขาดทุน ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะ วิธีสั่งง่ายๆ แค่ทักแชทแล้วแจ้งจำนวนกับที่อยู่ หรือโอนเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก ห้า สอง หก หก สี่ ห้า สาม หนึ่ง Pavarit Pornjindalak แล้วส่งสลิปมาที่แชทได้เลย ช่องทางติดต่อครบถ้วน Facebook Pavarit Pornjindalak สะกด P A V A R I T เว้น P H O N J I N D A R A K เบอร์หลัก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 ห้า แอดไลน์ได้จากเบอร์โทร คุณเอิร์ธ โทรหรือแอดไลน์ได้เลยถ้าเบอร์หลักไม่ติดโทรเบอร์สำรองได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หก เก้า ห้า แปด พี่ณอัดที่หน้าร้าน รับหน้าร้านได้ที่ถนนสาทรกรุงเทพตรงตึกไทยซีซี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ คุณมด ไลน์ ไอ ดี you are every cute girl สำหรับ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ ให้พิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเล็กติดกันทั้งหมดดังนี้ค่ะ Y O U A R E V E R Y C U T E G I R L you are very cute girl ทั้งหมดเป็นพิมพ์เล็กและติดกันนะคะ Instagram earth o underscore o จะทานเองก็ดี จะใช้กับคาเฟ่ร้านอาหารหรือมอบเป็นของขวัญพรีเมียมก็หรูหรามีระดับค่ะ